คติความเชื่อเกี่ยวกับจักรวาลแห่งสวรรค์ ความเป็นไปของชีวิตบนโลกนี้ได้ก่อให้เกิดความเชื่อเรื่องสวรรค์ดินแดนแห่งความรื่นรมย์สุขสงบที่สุดท้ายซึ่งผู้คนทุกหมู่เหล่าล้วนใฝ่ฝันจะได้ไปถึงหลังจากได้ดับสลายไปจากมนุษยโลก สวรรค์ตามคติความเชื่อของพระพุทธศาสนาเปรียบประดุจจักรวาล มีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางเหนือยอดเขาคือดาวดึงส์เทวโลกเป็นที่สถิตของพระอินทร์มีภูเขาที่เรียกว่าสัตตบริภัณฑ์ล้อมรอบถึงเจ็ดชั้นและระหว่างเขาทั้งเจ็ดมีมหาสมุทรที่เรียกว่านาทีสีทันดรขั้นอยู่รอบนอกสุดเป็นกำแพงจักรวาลล้อมรอบดินแดนมนุษย์หรือที่เรียกว่าทวีปทั้งสี่ไว้คืออุตรกุรุทวีปบุรพวิเทหทวีปอมรโคยานทวีป ชมพูทวีป รวมไปถึงภูมิทั้งสามอันได้แก่กามภูมิรูปภูมิและอรูปภูมิทั้งสี่ทิศของเขาพระสุเมรุมีท้าวจตุโลกบาลคอยรักษาอยู่เหนือเชิงเขาเป็นที่อยู่ของพญาครุฑเรียกว่าวิมานฉิมพลีเชิงเขามีสระอโนดาตสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินเป็นที่อาศัยของสัตว์มงคลและมีป่าหิมพานต์อยู่รอบเชิงเขาเป็นที่อยู่ของสัตว์หิมพานต์นานาชนิด ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีความเชื่อเรื่องสวรรค์เช่นกัน หากแต่มีเทพเจ้าทั้งสามคอยปกปักรักษาโดยที่พระศิวะสถิตอยู่ณเขาไกรราช พระวิษณุสถิตที่ไวกูลในเกษียรสมุทร และพระพรหมสถิตที่พรหมโลก จากจินตภาพของสวรรค์ที่ดุจดังจักรวาลได้ทำให้เกิดการรังสรรค์สถาปัตยกรรมที่เรียกว่าปาสาทะหรือปราสาทขึ้น ดุจเป็นดินแดนแห่งสวรรค์ไว้เพื่อประดิษฐานรูปเทพเจ้าและประกอบพิธีพลีบูชาทักษิณาถวายแด่เทวะผู้ยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธาความเชื่ออย่างสูงสุดโดยยังคงปรากฏร่องรอยการตกแต่งด้วยภาพจำหลักเทวะและการพลี ตั้งแต่ประตูทางเข้าชั้นต่างๆไปจนถึงองค์เทวาลัยที่สร้างขึ้นตามแบบแผนที่บูรพมหาคุรุได้กำหนดไว้